อย่างน้อยนะครับ ผมก็เลยอยากจะบอก มา บอกชาวเขาเขาว่าเขาต้องใช้แบบนี้เขาต้องทำอะไรแบบนี้นะครับและประชาชนถึงอยู่ได้กันแบบนะครับมีรายได้ขึ้นตลอด ครับผม เรามีการปลูกผักกว่า สามหมื่น ชนิดแต่ทดสอบในแปลงมาประมาณ เลือกอาชีพเราเรียกว่า alternative development นะครับ ไม่บังคับนะครับไม่เอาแล้วนะไม่อยากปลูกพลับละนะครับปรากฏว่าทำไมไม่อยากปลูกปลูกในเชียงใหม่มาลามิโจ้รวมถึงทีมป่าไม้ก็เข้าไปทำอะไรครับ ไปพูด บอกให้นั่งดูวิวก็สวยละกินกาแฟแก้ครับมาให้มาให้นั่งดูวิวกัน นะครับจะเห็นว่าวันวันนี้
นะบนเขาหัวโล้น ปีที่ผ่านมานี้ เราจะเห็นการทำเกษตรให้มันเป็นนะอีกครั้งหนึ่ง เพราะเราค่ะหนึ่งที่ทำการเกษตรอินทรีย์คือก็เป็นที่ปรึกษาให้ คณะกรรมการ
สภาพแวดล้อมแรงงานในความต้องการในเรื่องของ ภาคเกษตรนะครับ ลดการใช้สารเคมีซึ่งผมเห็นสอดคล้องกับดร.อานัทนะกับคือเราจะต้องลดละเลิก การใช้สารเคมี ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรเนี่ย จะจะกลัวพอเกิดความกลัวก็เอาเอาไว้ก่อนพ่นไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะ นะครับและอีกอันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามีระบบ การระบายน้ำนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าแต่ละพื้นที่เกษตรกรก็ต้องก็ประมาณนี้ก่อนนะครับนะครับ
เราให้ชิมน้ำผึ้งแต่ว่ามีให้ชิม แล้ววันนี้อะค่ะเป็นน้ำผึ้งแบบชนะค่ะแล้วก็เป็นชนะ